เป็นชุด 2x2 ในราคา 41,350 บาท ตู้เสียงกลาง NPE จะเป็นตัวมาใหม่ล่าสุด EV 15 ตู้ sub bass จะเป็น X Audio AT 181 Power นะใช้เป็น Pro 8 เป็นแอม class D แรง เดี๋ยวเราไปลองเสียงกัน สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้ผมก็มีชุดนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับจัดส่งลูกค้าที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ ซึ่งลูกค้านะครับ ดูจากรีวิวนะครับที่ผมได้ทำคลิปรีวิวนะครับในชุดโปรโมชั่นต่างๆนะครับซึ่งลูกค้าดูคลิปแล้วก็สนใจนะครับในชุดเครื่องเสียงนะครับไปใช้ในงานเลี้ยง วันนี้ก็ลูกค้าก็ได้เป็นชุด 2x2 กลับบ้านไปนะครับส่วนในชุด 2x2 นั้นนะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้นก็ไปชมกัน ก็สำหรับในเซตนี้นะครับเป็นเซตในราคา 41,350 บาท ซึ่งในชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนเลย ตู้เสียงกลางตัวนี้เป็นของ NPE ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนสเปคให้ดู จะเป็นตัวมาใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นตัว EV 15นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตู้ 2 ทาง กำลังวัตต์อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ ตอบสนองความถี่อยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ถึง 18K เฮิรตซ์ 98 dB impedance ก็ 8 โอห์มนะครับสำหรับตู้ เสียงกลางขนาด 15 นิ้วตัวนี้ก็เป็นตู้พลาสติกนะครับ ซึ่งผมลองฟังดูเสียงแล้วนะครับ น้ำเสียงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ความคมชัดใสนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ทำเสียงกลางในเซตนี้ก็ถือว่าดีนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถใส่ขาตั้งได้นะครับ เฉพาะค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ 2,980 บาทนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ แยกชิ้นเราก็ขายตัวนี้นะครับ เสียงกลางขนาด 15 นิ้ว ตัวนี้จะมีออกโลนิดนึงนะครับ ตู้ sub bass นะครับ ตัวตู้ sub bass จะเป็น X Audio นะครับ AT 181 ตัวดอกที่ใส่ก็จะเป็นดอกขนาด 18 นิ้ว เป็นตู้หน้าเปิดสีระเบิดตะแกรงปั๊มข้างในมีฟิลเตอร์ ในเซตนี้ก็มีเสานะครับ ตรงนี้ใส่ยกระดับขึ้นมาเพื่อให้การกระจายเสียงดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ ส่วนชุดเครื่องของเรานี่มาดูทีมงานยังประกอบยังไม่เสร็จนะครับ เรามาดู ตรงนี้ก็จะมีมิกเซอร์ซึ่งใช้ในเซตนี้ก็จะเป็นตัวมินิ 40 มีช่องไมค์ก็ 4 ช่องไมค์มีเอฟเฟกนะครับมาให้ด้วย 99 โปรแกรม Equalizer ก็มีอีก 7 band นะครับ เล่นบลูทูธ USB ได้ main out ก็เป็นแบบ balance ก็มี Input Output แบบ RCA ด้วย จ่ายไฟ phantom 48 โวลต์ได้ด้วย มี aux monitor ให้ด้วยอีก 1 aux ตรงนี้ EQ ก็มี 3 band นะครับ แต่ละช่องไมค์ ตรงนี้เป็นแบบสไลด์นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงส่วน EQ นะครับ ซึ่งในเซตนี้ไม่มีปลั๊กติด rack นะครับ ก็คือลูกค้าจะไปเพิ่มเติมทีหลังตรงนี้ ส่วน EQ ก็จะเป็นของ My NPE เป็นตัว MEQ 215 ตัว 215 ตัวนี้ก็ข้างหนึ่งก็จะมี ก้านสไลด์ปรับแต่งเสียง 15 ก้านต่อ Channel มี Master Volume นะครับ ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็จะมี ก้าน EQ นะครับเพื่อในการปรับแต่งเสียงให้ดีขึ้นก็คือ EQ หลักๆ ก็มีความจำเป็นนะครับในการคัดความถี่เสียงให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าใส่ให้พี่ไปตัวหนึ่งนะครับ เพื่อไปคัดความถี่เพราะว่าอยู่กับมิกเซอร์นะมันก็อาจจะไม่เยอะพอนะครับ ตรงนี้มีแค่7 band นะครับก็คือความละเอียดอาจจะไม่พอนะครับก็ทำให้เสียงนะคือไม่แน่นไม่ใสก็คือไปคัดเอาตรงรายละเอียดของเนื้อเสียงอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับตรง EQ ส่วน cross นะครับใช้เป็นของ Microtech เป็นตัว CE 234 XL ตัวนี้เป็น cross 3 ทางนะครับ ก็คือผมก็จะมาตัด เล่นที่ 2 ทางนะครับ เพราะว่าในเซตนี้ผมก็เล่น 2 ทางนะครับ ส่วน power นะครับก็คือตามงบนะครับ ก็ใช้เป็น power แค่ 1 แท่นก็เล่นเป็นแบบ mono ก่อนนะครับ ก็คือซีกหนึ่งก็จะเป็นกลางแหลม อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นเสียงเบสนะครับ หรือบางท่านก็จะอาจเอาซีกหนึ่งเป็นเสียงกลางแหลม อีกซีกหนึ่งเป็น sub bass ก็ได้นะครับ ผมเอาวัตต์สูงให้ลูกค้าไว้ก่อนเผื่อลูกค้ามีงบนะครับมาจัดซื้อเพิ่มนะครับ ก็อาจจะเป็นทาดาโป 4.5 ประมาณนี้ได้นะครับ เป็นทำเป็นเสียงกลางตัวนี้ก็ขับเบสก็เหลือๆถ้าเกิดเพิ่ม power amp ไปอีก 1 ตัวอย่างนี้เราก็สามารถเพิ่มตู้ลำโพงเข้าไปอีกได้ อย่างละ 2 ก็คือเบส2กลาง 2 ได้นะครับ ตัวนี้ Pro 8ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแอมป์ class D แรงนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังวัตต์ 8 โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,600 วัตต์ ก็ถือว่าเหลือๆนะครับสำหรับในเซตนี้ ส่วน rack ที่ใส่นะครับให้กับลูกค้าก็จะเป็น rack 4U ลึก 24 นิ้วนะครับปกติมันจะเป็น rack 6 นะครับตัวนี้ส่วน rack 6 ตอนนี้กำลังผลิตอยู่นะครับยังมาไม่ทันก็คือใส่ตัว 4 ไปก่อนนะครับซึ่งไมค์ลอยผมจะวางด้านบน ซึ่งไมค์ลอยที่ใช้ในเซตนี้ก็จะเป็นของ Microtech MT ตอง 3D ตัวนี้ก็มีเสาหน้าให้ด้วยย้ายเสามาข้างหน้าได้ รุ่นนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนความถี่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไมค์ลอยของตอง 3 ส่วนสายสัญญาณที่ใช้นะครับเป็นของลิทนี่ครับเป็นตัว YM 381 1 เมตร 6 เส้น แล้วก็จะมีกล่องไม้นี่สำหรับตัวตอง 3 ก็จะมีกล่องให้นะครับ ตรงนี้อุปกรณ์ภายในนะครับ ก็จะมีด้ามไม้2ด้ามนะครับ ก็คือไมค์ลอยชุดนี้มีไมค์2ตัว ก็มีปลั๊ก AC มีกันกิ้งนะครับ กันไมค์ตกนะครับ กันกระแทกนะครับ เวลาตกอะไรก็ save ได้นะครับ ตรงนี้ช่วยได้ แล้วก็มี jack phone mono นะครับไว้สำหรับเสียบไมค์ลอยเข้ากับเครื่องนะครับ ตรงนี้ให้ด้วย ตัวกล่องก็มาตรฐานเวลาไปไหนมาไหนก็ใส่ไมค์นะครับหิ้วไปเลยนะครับ เหมือนกระเป๋านะครับ ตรงนี้สายลำโพงในเซตนี้ก็จะเป็นของ SSF นะครับ จะเป็นเบอร์2คูณ1.5 ความยาวก็ 5 เมตรนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ สายลำโพงสำเร็จพร้อมหัวแบบนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ 4 เส้นนะครับในเซตนี้ ท่านใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อีก 1 ชุดนะครับสำหรับชุดส่งลูกค้าชุดนี้ก็ ราคานะครับอยู่ที่ 40,000 นะครับ 1,350 บาทนะครับ ราคาหน้าร้านนะครับ ก็ถือว่าจัดให้แบบจุใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำเสียงนะครับ หนักแน่นนะครับ ตัวนี้เบสก็ดีด้วยนะครับ ตรงนี้ขยายก็เหลือๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันครับผม
เสียแห้งนั่งเดินดันดนเสียแห้งนั่งเดินดันดนฮัลโหล ฝนมาพ่ออีพีกับสุขีทะเลมันเฮาเห็นเจ้าเห็นปองตัดก็มองให้พี่มีเมียเจ็บมันเกิดอะไรเคยมันเสื่อ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ